สวัสดีครับ ผมนายอดิศักดิ์วโรระ ประธานกลุ่มสัมมาชีพเลี้ยงผึ้งบ้านบนดง น้ำผึ้งป่าบ้านบนดงมันมีมาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วมันอยู่คู่กับป่ามาครับ แล้วก็ในหมู่บ้าน มันจะ มีป่าน้อยลง ผึ้งโดยส่วนมากจะอยู่ตามโพรงไม้สมัยแต่ก่อนนะนะจะอยู่ตามโพรงไม้แต่พอป่าถูกทำลายทีนี้ผึ้งจะมาอยู่ ตามบ้านเรือน ของชาวบ้าน แล้วมีวันหนึ่งที่ว่า พัฒนาชุมชนของอำเภอพระแสง ได้มีโครงการที่ดีให้กับหมู่บ้านโดยการนำโครงการเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งมาให้เราได้ ลองเลี้ยงกันดูเพื่อเป็นรายได้ให้กับ ประชาชนในหมู่บ้าน ได้มีรายได้เสริม เรามีสมาชิกกันทั้งหมด ยี่สิบห้า คน พอจได้มีการ แจกรังผึ้งให้คนละสอง สอง สองลัง รวมก็ห้าสิบลังสมาชิกในกลุ่ม ช่วยกันไปเก็บเกี่ยวน้ำผึ้ง จุดเด่นของน้ำผึ้งเรา จะเป็นน้ำผึ้งแท้ ที่เราจะจับ จับกันเองโดยสมาชิกในกลุ่ม โดยที่เราเราจะดูจาก ระยะเวลาที่ผึ้งเข้ามาทำรัง และโดยเฉพาะ แต่ละปีเราจะจับในช่วงเดือนห้า ของทุกปี เพราะว่าน้ำผึ้งในช่วงเดือนห้าจะมีสรรพคุณทางยา และสีสันของน้ำผึ้งในช่วงเดือนห้าจะมีสีที่สวย น้ำผึ้งส่วนใหญ่จะเป็นน้ำผึ้งที่ได้มาจากป่าธรรมชาติโดยไม่มีอะไรที่ว่ามาเจือปน จะเป็นน้ำน้ำผึ้งจากธรรมชาติล้วนๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็เป็นตัวแทนของกลุ่มสัมมาชีพเลี้ยงผึ้งบ้านบนดงหมู่ สิบเอ็ด อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ทางกลุ่มก็มีผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งอยู่ สอง ชนิดนะคะ ตอนนี้ก็ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร อยู่ในราคา ห้าร้อย บาท แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นน้ำผึ้งที่ว่า ได้ใส่เมล็ดโกโก้ไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ในราคา หนึ่งร้อย บาท ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะคะ คนที่สนใจก็คือติดตามสินค้าภายในเพจได้ก็คือ Pure Honey Pure Honey นะคะ เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด ห้า ค่ะ น้ำผึ้งแท้เดือนห้าต้อง Pure Honey ค่ะ